โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Freefire ทุกท่านเลยนะฮะสวัสดีในวันเซิร์ฟปิดนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่ไข่ตุ๋น เดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังจากที่เราสุ่มชุดคาบุกิไปนะฮะก็มีชุดหนึ่งที่มาพร้อมกับชุดคาบุกิเลยนะครับเป็นชุดไทยแสนน่ารักแสนสวยของเรานั่นเองมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าชุดไทยเนี้ยมันมาจากไหนแล้วมันหาได้ยังไงนะครับผมก็จะบอกว่าชุดไทยเนี้ยนะฮะมันชื่อว่าชุดอาทิตยานั่นเองนะครับผมส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปชมในกิจกรรมกันเลยนะฮะเห็นชุดสวยๆแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสายฟรีถูกใจสิ่งนี้นะครับผมเนื่องจาก
Okay.
GM เขาแจกฟรีนั่นเองเพียงเราสะสมจิ๊กซอว์ให้ครบ 25 อันนะครับก็สามารถรับชุดนี้ไปฟรีๆได้เลยนะเพื่อนๆเพียงแค่เรากดแชร์กิจกรรมนี้นะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาในลิงก์นี้จำนวน 5 คนนะฮะเราก็สามารถรับจิ๊กซอว์ไปฟรีๆเลย 5 อันต่อวันนะครับผมแล้วถ้าหากเราเปิดครบแล้วเราก็จะรับชุดนี้ไปใส่ได้เลยนะฮะหรือถ้าใครอยากได้ชุดนี้มาใส่เร็วๆเนี่ยเราสามารถใช้เพชรซื้อจิ๊กซอว์ได้เลยความแพงเนี่ยก็อยู่แล้วแต่ระดับเลเวลของมันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นจะมาเปิดจิ๊กซอว์ทั้งหมดเลยนะครับมาดูกันว่าพี่ไข่ตุ๋นจะหมดเพชรไปเท่าไหร่นะครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็มาเปิดจิ๊กซอว์ทีละอันกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆไปกันเลยครับ โอเค แล้วตอนนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นก็เก็บจิ๊กซอว์จนครบแล้วนะฮะจำนวน 25 อันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามารับของรางวัลกันเลยดีกว่านะฮะชุดอาทิตยาแสนสวยของเรานั่นเอง กดรับไปเลยตรงนี้นะครับเพื่อนๆ กดไปเลย เมื่อเรากดรับของรางวัลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราออกเกมเข้าใหม่นะครับผม ของรางวัลเนี่ยจะไปอยู่ในกล่องจดหมายนั่นเอง เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นขอทำการออกเกมเข้าใหม่สักครู่ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามารับของรางวัลกันเลยดีกว่านะครับผม กดรับไปเลยอ๋อมาแล้วนะฮะ ชุดอาทิตยาแสนสวยของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยพี่ไข่ตุ๋นชอบมากๆเลยนะ มันเป็นชุดไทยเป็นชุดประจำชาติของไทยเลยนะฮะ สวยมากจริงๆ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยซิว่าของรางวัลจะอยู่ในไหน อ๋อ มาให้ใส่เลยนี่นะเพื่อนๆ กดใส่ไปเลย นี่เป็นไง สวยมากๆเลยนะฮะ อันนี้นี่ต้องบอกว่าเสื้อของมันนะครับ มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือมันสามารถซ่อนกระเป๋าได้นั่นเองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเสื้ออยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะฮะ เพื่อนๆ เราสามารถกดติ๊กตรงซ่อนกระเป๋าได้เลยนะครับ แค่นี้เนี่ยก็จะไม่มีกระเป๋ารกๆมาเกะกะให้กวนใจอีกแล้วนะฮะ เราก็สามารถได้มองชุดแล้วก็สบายสวยๆของตัวละครได้สบายๆเลยนะครับผม เรื่องความสวยของชุดนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นให้10เต็ม10เลยนะครับ มันดูสวยมากๆเลยนะฮะเวลาอยู่ในเกมเป็นไงเพื่อนๆ หลายๆคนคงชอบใช่ไหมล่ะ สายฟรีเนี่ยไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทนะครับผมเพียงแค่กดแชร์ลิงก์กิจกรรมนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีชุดผู้ชายชุดหนึ่งนะครับผมที่เป็นชุดไทยนะฮะชุดนี้เลยนะครับน่าจะเป็นชุดที่ใส่คู่กับชุดอาทิตยานั่นเองนะเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าความสวยงามเนี่ยมันออกสไตล์ไทยๆเหมือนกันนะครับถ้าใส่2ชุดนี้คู่กันแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามทั้งคู่จริงๆนะฮะพี่ไข่ตุ๋นถูกใจสิ่งนี้ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับชาวแก๊งของเราเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นี่มาในธีมชุดไทยนั่นเองนะครับเราอยู่กับหนูจอยนะครับผมน้องปุ้ยแล้วก็พี่หนุ่ย NPCX นั่นเองนะฮะพี่หนุ่ยนี่ก็จะมาในธีมของชุดไทยผู้ชายนะครับผมแต่ว่าพี่หนุ่ยมากับหน้ากากอะไรก็ไม่รู้นะหน้ากากเงื้อ เรียกได้ว่าหน้ากากอันนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของพี่แกไปแล้วจริงๆนะฮะ โอเคนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด 4v4 กันนั่นเองเรามากับแก๊งชุดไทยของเรากันเหมือนเดิมนะครับผมมาดูกันว่าแก๊งชุดไทยจะสามารถเอาชนะแก๊งบุคคลทั่วไปกันได้หรือเปล่านะฮะนี่ไงเพื่อนๆเป็นไงสวยไหมเวลา2ชุดนี้อยู่คู่กันนะมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะถ้ามีวัดนะครับผมจะได้เอาตัวละครไปหาถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าเสียดายนะฮะที่ GM เขาเอาด่านประเทศไทยออกไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆมาทันหรือเปล่านะช่วงที่แบบมีด่านประเทศไทยอยู่ในเกมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยพี่ไข่ตุ๋นคงจะมาไม่ทันนะเพราะพี่ไข่ตุ๋นเพิ่งมาเล่นเมื่อปีที่แล้วเองหลายๆคนก็คงจะเล่นมาหลายปีกันแล้วใช่ไหม คนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยคงต้องเรียกว่าเก่าเกมอะไรประมาณนี้นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีคนวิ่งอยู่ข้างนอกรั้วด้วย เดี๋ยวเจอแก๊งชุดไทยซะหน่อยแล้วนี่แน่เจ็บอะบอกเลยเจ็บ ทำไมมันเยอะจังเนี่ยนี่ไง โดนพี่หนุ่ยต่อยนะฮะ ขอซ้ำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนเขามาชุบนะครับผม เฮ้ยโอ้โหแล้วน้องล้มกันตั้ง2คน สวยแล้วสวยแล้วเพื่อนๆมันบังอาจมาทำทีมเราเฮ้ยไม่นะพี่หนุ่ย เหลือเราคนเดียวแล้วนี่แน่ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆชุบก่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ชุบไม่ได้ 1-1นะเว้ย 1-1นะเว้ยจังหวะนี้ ก็มาดิครับ เขาไม่ยิงนะรู้สึกว่าคนเมื่อกี้จะเป็นนักมวยซะด้วย เขาวิ่งไปชุบสาวแป๊บ โอ้โหว่าจะทำคะแนนซะหน่อยอะไรเนี่ย ตาที่2แล้วนะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันว่าแก๊งชุดไทยเนี่ยจะเอาชนะได้หรือเปล่านะฮะตานี้แก๊งนู้นนี่ก็ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะตึงไม่ใช่เล่นเลยนะครับผม นี่ให้ดอกไม้สาวซะหน่อยนะ หลายๆคนคงจะได้ดูคลิปแล้วนะครับผมที่พี่ไข่ตุ๋นจีบพี่จอยนั่นเองนะฮะคือมีน้องๆเรียกร้องกลับมามากว่าอยากให้พี่ไข่ตุ๋นเนี่ยจีบพี่จอยอีกครั้งนะฮะเอาจริงดิโอ้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะจัดให้เลยแต่ก่อนอื่นพี่ไข่ตุ๋นต้องจัดไอ้พวกนี้ก่อน มันเล้าหรือซะเหลือเกินนะฮะไอ้พวกนี้ คือแบบเขาไม่ยอมออกมาเชิงเยอะมากนี่ไง นี่แน่นี่แน่จะวิ่งไปไหนพ่อหนุ่มโนวิด ล้มไป เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยซ้ายมือนี่ไง ก็มาดิครับ UMP ของเราโหดจริงๆเราได้ XM8 มาแล้วนะอันนี้คือขโมยเขามาล้วนๆเลยนะฮะเฮ้ย น้องล้มอีกแล้วเหรอเนี่ยล้มตรงไหนล่ะเนี่ย นี่ไงเอ้า เขาสแนปยิงอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ โอ้ไม่นะ เขาใช้ปืนแรงซะด้วยนะเนี่ยอยากได้อะ ไอ้ตอนนี้แก๊งชุดไทยก็ชนะอีกแล้วนะฮะ เจ้าตัวเสื้อดำนี่มันตึงนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องหาปืนไปปราบเจ้าเสื้อดำซะหน่อยแล้ว ก็คือเอาลูกซองควงดีไหม ไม่เอาดีกว่า เรามีปืนแล้ว2กระบอกอะ่ะ เดี๋ยวจะเอาเป็นเกาะแล้วก็ไอวอลเยอะๆเลยนะฮะเพื่อนๆมาดูกันว่าตานี้เนี่ยแก๊งชุดไทยของเราจะเอาชนะแก๊งชาวบ้านนั้นได้หรือเปล่านะฮะ
Okay.
มาดูกันเลยดีกว่า ก็มีอาทิตยาอยู่ตั้ง4คนเลยเนี่ย ไปลุยกัน เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะเป็นแนวหน้าแล้วกันนะฮะ แนวหน้าอย่างเราเนี่ย มาถึงก็ตั้งไอวอลกันก่อนเลย จ๊ะเอ๋ โอ้โห ไม่มีคนอยู่แถวนี้เลยนะ คือพี่ไข่ตุ๋นกลัวอย่างเดียวนะฮะ กลัวเขาจะใช้ลูกซองควงนะครับผม ต้องบอกว่าลูกซองควงในแพทนี้เนี่ยมันโกงมากๆเลย มันยิงไกลแล้วก็ยิงแรงมากจริงๆนะฮะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เขาใช้ซองควงจริงด้วยอ่ะ เอาไงดีเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แรง มันเจ็บ เนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหม แก๊งชุดดำมันโหดจริงๆเลยนะเนี่ย โดนซองควงเข้าไป หัวโยกกันหมดเลยทีมผม <laughs> จบแล้ว พี่ไข่ตุ๋นได้ข่าวมาว่าลูกซองควงใน patch หน้าเนี่ย GM เขาจะ nerf ลงนะฮะ ก่อนที่ GM เขาจะ nerf เราขอเล่นซะหน่อยเกมนี้ เราจัดเป็นลูกซองควงก็แล้วกันนะฮะ มัน OP ซะเหลือเกิน
Okay.
มา ลูกซองควงแล้วก็ ice wall เยอะๆซะเลย เราได้มาแล้วนะฮะ ก่อนที่ GM เขาจะ nerf ลงนะครับ น่าจะปรับลดระยะลด damage ด้วยนะฮะ คือจุดเด่นหลักๆของลูกซองควงเนี่ย damage แล้วก็ระยะมันเป็นจุดเด่นมากๆเลย ถ้า GM ปรับลงไปเนี่ย มันจะเป็นยังไงก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ ว่า patch หน้ามันจะแรงอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราเอาลูกซองควงงัดหัวคนเล่นกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยนี่ไง แรงมาก 2 นัดก็ตายเลย โอเค ขโมย เรียบร้อย พี่ไข่ตุ๋นได้ลูกซองควงมา2กระบอกแล้วนะครับผม อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย มาให้พี่ยิงซะดีๆน้องๆ โอ้ยอยู่ในแท้งเหรอ ไม่ใช่ เอ้ยนี่ไงนี่ไง ไอวอก่อน แม่มันยิงแรงจริงๆ เติมยาแป๊บหนึ่ง เลือดลดไปตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ย เฮ้ย น้องโดนยิง ไม่นะ ไม่นะ ไปช่วยน้องแป๊บ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ เอ้า เฮ้ย ไม่รู้ว่ามีตรงนี้อยู่คนนึงเพื่อนๆ โอ้โห ลูกซองควง คนนี้อีกแล้วเนี่ย แก๊งชุดดำมันโหดอีกแล้วเนี่ย พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยระวังพี่ โอ้โห เรียบร้อยไปนะฮะ โดนชายฉกรรจ์สังหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มา ตอนนี้เราอยู่กับลูกซองควงคู่ของเราเหมือนเดิม คือเราต้องจัดเกราะใหม่แล้วก็ไอวอลเยอะๆ มาดูกันว่าตานี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นจะสังหารไปได้กี่คิวนะฮะ ต้องบอกว่าอย่าให้พี่ได้จับลูกซองควง ไม่งั้นเนี่ยน้องๆจะซวยเอานะครับ อยู่ไหนเอ่ยออกมานี่ไงนี่ไงเพื่อนๆเขาหลบอยู่มุมบ้านน่าจะเป็นตัวตึงด้วยนะครับคนนี้ผู้หญิงที่ใส่เสื้อดำนะเพื่อนๆนี่ไงนี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวต้องเอาระเบิดหยอดซะหน่อย นี่แน่นี่แน่ไปแอบอยู่มุมบ้านอะไรแม่น้องสาวฮึอ้าวโดนไป70แบบนี้นี่เราต้องรีบชาร์จแล้วนะฮะ นี่นี่เพื่อนๆนี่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  เอ้ย อ้าวล้มไปล้มไป เฮ้ยทีมเราล้มไป2คนเพื่อนๆ ไม่นะไม่นะอย่าทำแก๊งชุดไทยเด็ดขาดโอ้โห มันยิงน้องจอย ถ้ายิงน้องจอยแบบนี้พี่ไข่ตุ๋นจะไม่ไว้ชีวิตนะ นี่แน่มังอาจมาทำน้องจอยทำใครทำได้ แต่อย่ามาทำน้องจอย พี่ขึ้นแล้วนะเนี่ยขึ้นแล้ว เฮ้ย ซ้ำเลยซ้ำเลย บังอาจนักเหลือคนสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ก็มาดิครับเฮ้ย เอ้าไม่โดนคนเพื่อนๆ จะไปไหนจะไปชุบเพื่อนบ่ กลับมาก่อน ไหนเอ้ยนี่ไงนี่ไงโนวิด ฮันแน่ อย่าวิ่งใส่พี่แบบนี้ น้องๆเก็บทีมพี่ไปหมดเลยเนี่ยเหลือพี่คนเดียวพี่จะไม่ให้อภัยน้องๆเจอลูกซอง พิฆาตเรียบร้อยนะฮะชนะโอ้โห ต้องบอกว่าลูกซองควงนี้มัน OP จริงๆนะครับแพทหน้าก็ nerf แล้วนะ อาจจะกากลงก็ได้นะเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมเจอกันใหม่แพทหน้าเด้อ